สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีสายมันโซลิงครับผม วันนี้ก็มาย้ายรถครับ เข้าบ้านครับ <coughs> จอดไว้อยู่ที่ บ้านกวด ประมาณ10 วันครับ ไม่มีหมดงานแล้วครับ ลูกน้องขับขึ้นให้ครับลูกพี่ ย้ายให้ครับ <laughs> ทำงานร่วมกันครับผม ใครมีงานนะครับ ขุดสระถมที่เรียก ใช้บริการได้ด้วยครับ ใครมีงานครับช่วงหน้านี้ก็เรียกใช้ได้เรียกใช้ด้วยครับ เดี๋ยวหน้าฝนผมเรียกใช้คืนครับ ช่วงนี้ก็น่าจะจอด หลายวันอยู่ครับช่วงนี้ตั้งแต่ หลังปีใหม่มาครับหมดงานแล้วครับ งบประมาณยังไม่ออกครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านครับที่มาติดตามช่องผมครับ ตอนนี้ก็เข้าเขต พระพาชัยแล้วครับ ขับสบายครับคันนี้ ฮีโน่ครับ285แรง เครื่อง EP 100ครับ285แรง หัวเพอร์เฟียครับนอก ทำสีใหม่ครับคันนี้ สบายสบายครับแอร์เย็น เส้นนี้หมายทางหลวงหมายเลข2208ครับ จากสังพลับพลาชัยประโคนชัยครับเส้นนี้ เป็น4เลนหมดแล้วครับเส้นนี้ เส้นนี้ปลอดตาชั่งครับไม่มีตาชั่งแต่ว่ามีตาชั่งลอยครับตาชั่งลอยคอยมาจับรถที่บรรทุกน้ำหนักเกินครับ แล้วก็จะมีฉลามบ้างครับ เป็นบางครั้งบางคราว แล้วแต่จังหวะครับ ย้ายประมาณสัก ประมาณ 60-70 โลครับ จาก รถจอดมาถึง บ้านครับประมาณ70 โล เติมน้ำมันไป60 ลิตรครับ เมื่อกี้ซื้อไปเติม ได้เกือบครึ่งถังครับ ถังคันนี้ถังเล็กครับ นี่ถังใหญ่ ถังคันนี้ประมาณสัก350 ลิตรครับ คันนี้ก็ยังลงขายเหมือนเดิมครับ ราคาอยู่ที่1,100,000ครับ ต่อรองได้ครับ เอกสารเล่มทะเบียนภาษีเต็มครับคันนี้ หัวเป็นหัวเก่านอกครับทำสีใหม่ ติดฟิล์มใหม่ใส่ราวไฟบนแต่งกระจังอะไรข้างในก็สะอาดดีครับ หางก็เป็นหางใหม่ครับสองเพลาแท่นเตี้ย ยาวพื้นที่7 เมตร 60ครับ โค้งต้องช้าๆนะครับ พอดีไม่ได้รัดโซ่ครับ มาร์คไฟจอดอยู่นั่นนะครับเห็นว่าจะขายครับคันนั้นก็ลำห้วยพับพาครับ อันนี้วิ่งก็ประมาณสักเท่าไหร่เนาะไม่ขึ้น อันนี้มันไม่ขึ้นครับ ผมว่าประมาณสัก60ถ้า70คันถ้าเกิน70คันนี้มันจะ GPS มันจะดังครับ ดังแล้วครับเนี่ยเกิน70เลยดังแล้ว